สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะ มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมจากมื้อนี้วันที่สองเดือนหกจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลฮานอยมัดรวมของวันที่หนึ่งเมื่อวานจ้า สำหรับมัดรวมเมื่อวานเด่นไปที่ หนึ่งสองวิ่งลูด สำหรับผลจ้าเฉพาะกิจสามตัวบนคือ ปรับหนับกองก่อนเด้อจะแป๊บหนึ่ง สามตัวบนเฉพาะกิจ สามสี่สามผ่านไปสองตัวล่างเฉพาะกิจสองเจ็ดจ้าสองเจ็ดมือนี่จับคู่พลาดไปจ้าโอ้โหให้เสียดสองเก้าสองแปดมาสองเจ็ดสำหรับล่างเฉพาะกิจมาเด่นสองวิ่งรูดสองจ้า สำหรับพิเศษสองสองหกอ่าสองสองหกนี่ก็พลาดไปอีกน้องจะเด่นสองวิ่งรูดสองของเรานี่หลักร้อยหลักสิบจ้า สำหรับเด่นสองวิ่งรูดสองสองหกพลาดจับคู่พลาดไปเนาะอันนี้ก็สองเก้ากับหัวเนาะจ้า เข้าเด่นสองวิ่งรูดสองสำหรับ พิเศษ บนจ้า โอ้โหจับคู่พลาดไป สำหรับรอบปกติ หกหนึ่งสองหนึ่งสองเข้ากันไปตรงๆจ้าสำหรับหนึ่งสองแอดจอยให้อยู่ในชุดกันจ้าหนึ่งสองรอบปกติมาตรงๆอ่าเด่นสองวิรุธสองมาอ่าแอดจอย อธิบอ่า เบิ่งผลขามอีกแล้วเนาะอ่ะขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจ้าเมาตัวเลขไปแล้วหนึ่งสำหรับรอบพิเศษบนนี่สองสองหกข่าวเด่นสองวิรุธสองไปอันนี้อธิบายถึงอยู่เนาะจ้าส่วนสองตัวล่างรอบพิเศษจ้าหนึ่งแปดอ่าหนึ่งแปดกามาตรงๆตัวละพี่น้อง ตัวเน้นเต็มเต็มตรงตรงเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาอยู่ ว่าอยู่แปลกๆอ่าสำหรับสองตัวล่างรอบ ปกติจ้าสำหรับบนรอบปกติของเฮาเขาหนึ่งสองแล้วจ้าหนึ่งสองแอดจอยจับให้อยู่ในชุดกันจะเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาเด่นสองวิรุธสองมาเด้อสำหรับรอบปกติบนจ้า เด้งๆกันเลยทีเดียวสำหรับสองตัวล่างรอบปกติคือสองเก้าเข้ากันไปตรงๆจ้ารอบปกติปังเด้งบนล่างตัวเน้นเต็มๆสองเก้าเด่นสองวิรุธสองมาเด้งๆรอบ วี ไอ พี จ้าแปดแปดหกอ่าแอดจอยติดเบิ้ลเมื่อนี้เบิ้ล วี พี บนนี่มาเบิ้ลหนาเนาะ แปดหกกับพลาดไปจ้าสองตัวล่างรอบปกติห้าห้าอ่ารอบปกติสายเบิ้ลของเฮาแอดจอยมีเบิ้ลถ้าจำบ่ผิดมีเบิ้ล เก้าเก้ากับสองสองแอดจอยกันให้แค่เก้าเก้าอ่าสำหรับสายเบิ้ลที่พี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามาจะสายเบิ้ลนี่คือรูดเบิ้ลอย่างเดียวสำหรับสายเบิ้ลได้ห้าห้าจ้า สำหรับสูตรสามตัวของเฮานี่ถือว่า อ่ากลับหัวเนาะจ้ารอบปกติจ้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี นำไปเป็นแนวทางและกลับหัวอีกแค่ตัวเดียวหกกับเก้านี่ได้สามตัวตัวรอบปกติอยู่เนาะแอดจอยให้สองหนึ่งเก้าเข้ามาหกหนึ่งสองจ้าอ่าเก้ากับหกตีลังกาไปนิดเดียวจ้า อันนี้ก็ถือว่าเสียดเสียดอยู่เนาะจ้า อือหือ อ่ะนี่คือผลสรุปฮานอยมัดรวมของเฮาวันที่หนึ่งตามนี้เลยจ้าแนวทางของเฮามื้อนี้ โอ้โหตัวเน้นเต็มเต็มมาตรงๆกันเลยทีเดียวจ้าสำหรับ วันที่หนึ่งถือว่าปังๆอยู่นะจ๊ะแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาแอดจอยลงให้สองสูตรจะสูตรแรกนี่ถือว่ามากันได้แบบตรงๆสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ ตามแนวทางรัฐบาลไทยกับแอดจอยก็ยินดีด้วยเนาะเข้าตัวใดแบบใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะหรือว่ารอผลสรุปอีกทีก็คือใกล้ๆวันลงแนวทางจะวันแนวทางออกเนาะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้ะสำหรับ ฮานอยมัดรวมมื้อนี้ลุ้นกันต่อจากก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันนอกจากคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆคืออย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าอ่ะจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงวันศุกร์นี่นิเคอิแล้วก็หุ้นห้างเซ็งจ้าแนวทาง ฮานอยเจอกันทุกวันจ้ารัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันจ้าลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์จ้าอีกหนึ่งแนวทางคือ หุ้นดาวโจนส์รอบปกตินั่นเองจ้า สำหรับ มัดรวมวันนี้เด่นไปที่หกและเก้า วิ่งรูดจ้า จับคู่ หกหนึ่ง หกศูนย์ หกเจ็ด หกแปด เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปด อ่าสำหรับมื้อนี้ก็อยากให้ระวังเบิ้ลไว้นิดนึงจ้ะสำหรับไซเบิ้ลของเฮาถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลก็ตามได้เนาะจ้ะสำหรับ ไซเบิ้ลที่พี่น้อง เอฟ ซี ถามกันเข้ามานี่คือส่วนใหญ่รูดเบิ้ลอย่างเดียวเลยเนาะจ้ะรูดเบิ้ลก็คือศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเนาะจ้ะสำหรับสายเบิ้ลของเฮาจ้ะสำหรับมื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่ที่ เก้าเก้ากับแปดแปดอ่าสำหรับเลขเบิ้ลสายเบิ้ลขอกันเบิ้ลไว้ให้ตัวเดิมเก้าเก้าละกันจ้า สำหรับตัวกันจ้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด คู่เด่นหกเก้า สามตัวจ้า เก้าหกแปด เก้าหกศูนย์ หกเก้าเจ็ด เก้าเก้าสาม อ่านี่คือ สามตัวบนมือนี่จะสำหรับมัดรวมวันนี้ขอเน้นไปที่สามตัวเน้นไปที่เก้าเก้าสาม เก้าหกแปด กันขอเน้นไปที่ ห้าเจ็ดห้าแปด เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าเน้นไปที่เก้าเจ็ดตามด้วยเก้าแปดอ่ามือนี้จอยกันให้เบิ้ลเก้าเก้าด้วยขอเน้นเบิ้ลเก้าเก้าด้วยละกันจ้า หกศูนย์ตามด้วยหกแปดจ้านี่คือตัวที่แอดจอยเน้นจ้าถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้าบางเถื่อบางครั้งแอดจอยก็เน้นผิดตัวคือกันเด้อจ้าสำหรับตัวเน้น อ่ามือนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้มาตัวเน้นตัวจอละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า